ครับ อันนี้ลูกค้าส่งเครื่องมาขายนะครับ ตัวนี้ส่งมาจากสกลนครนะครับ ส่งมาวันนี้นะครับ ส่งมาเมื่อวานครับ ถึงวันนี้ เพิ่งถึงเลยนะครับ ผมก็จะแกะเลยนะครับ กล่องใหญ่เลยครับ อันนี้ แกะเลยครับ ลูกค้าท่านไหนที่เคยถามราคาผมไว้นะครับ ตอนนี้ราคามือถือปรับลงแล้วนะครับ ถ้าท่านไหนที่เคยถามผมไว้แล้วก็ยังไม่ส่งมา ถ้าส่งมาวันนี้ผมยังให้ราคาเดิมนะครับ ผมยังให้ราคาที่คุยกันไว้ แต่ถ้านับจากพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกราคาแล้วครับ ยังไงให้ลูกค้าทัก inbox มาถามราคาผมอีกรอบนะครับ ก่อนที่จะส่ง ห่อหนาเลยครับ ห่ออย่างเงี้ยดีครับ เพราะว่า มันกันกระแทกกันหลายๆอย่างครับ ห่ออย่างเงี้ยโอเคเลยครับ มาดูกันเลยครับ ลูกค้าไม่ได้หัวชาร์จมานะครับ ที่ชาร์จ หัวชาร์จไม่มีนะครับ ไม่แน่ใจลืมหรือเปล่า ก็จะมาดูตัวเครื่องกันเลยครับ แบตหมดนะครับ ชาร์จแบตก่อนครับ ชาร์จแบตก่อนนะครับ แบตหมดสนิทเลยครับ โอเคครับ